ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนล เนาะครับผม
พอไก่อีกน้ำแน่
อ่าพอไก่อีกน้ำแน่เนาะบ่แม่นพอไก่คือเก่าเนาะพี่น้องเอาบ้านนี้ก็คือเมื่อเฮาก็บ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อเนาะหลังจากสงกรานต์เนาะครับเนาะอ่า
บ่ทันลงจักตัวเทีย ไปหลายมือเลี้ยงจนมันขึ้นค่าเมื่อนี่ล่ะเชิงกับเมื่อล่ะ
ครับโอ้มื้อนี้มีจักโตพ่อมานำเสนอ
มีกล้วยสามตัว
โอ้โอ้โอ้เริ่มสวัสดีพ่อสวัสดีครับพ่อ
โอ้ยจักสีแล้วเจ้าเนี่ยก็ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับเอาบ้านนี้
พี่น้องบ่ได้ห่างหายจากโดน
อ่า
เอฟซีกับกิ้งกลางกิ้งกลางมาโอ้ยว่าก็ยากขึ้นตายเห็นแหละพี่น้องเอ้ย
เนาะยากตั้งแต่สงกรานต์มาพุ่นละเนาะพี่น้องอ่า
ถ้าตอนสงกรานต์นี่ละเมื่อแรกแหกมัน
ครับ
เออหลังปีใหม่สงกรานต์บ้านเฮามานานละ
ก็ ก็คือมีโปรโมชั่นดีๆเนาะมีอ่าควายงามๆราคาเกษตรกรมาให้พี่น้องได้ได้ติดตามได้ได้เบิ่งได้เอาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
แม่น เอ อ แม่น คันมักนี่เฝ้ากดไอติดตามช่องใบบุญชาแนล
อืม ครับ
ช่องผู้เบาในห้อยก็ได้พอไก่น้ำก็ดีเออ
ครับ เอามานี่เอาไปเบิ่งกันที่ตัวตัวที่หนึ่งเนาะครับเนาะ
มาตัวแรกมา
อ่ะตัวที่หนึ่งครับผม
อ่า
ตัวนี้สถานะเพิ่นได้พ่อ
ผสมแล้ว
โอ้สถานะเพิ่นคือคือผสมแล้วครับ
ผสมท้องหนึ่งวัน
โอ้ผสมผสมในหนึ่งวัน
<laughs>
โอ้ก็คือผสมหนึ่งวันเนาะครับเนาะ
คิดว่ามันสิเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่ามันก่อนแตะก่อนสงกรานต์เอามาเลี้ยงไว้ว่าสิลงคลิป
โอ้ โอ้มาเลี้ยงไว้แตะกอนสงกรานต์เนาะว่าสิ
แม่มันยากมันยากเออ
ว่าสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ค่าสงกรานต์เนาะ
เอ้ยพ่อใหญ่ไก่เสียงสายันสัญญาท่านเศร้าอยู่เดี๋ยวนี้
อืม โอ้ก็พอดีกับเพิ่นเพิ่นมาเป็นสัตว์นำเฮา
<laughs> แมน
ก็เลยบ่อยากให้เสียโอกาสเนาะก็เลยผสมให้เพิ่นเนาะ
ผสมจัดการเลยเบิ่ม้เบิ่ม
โอ โอ้ผสมเบิ่ม
เบิ่มจูเนีย
โอ้ผสมเบิ่มจูเนียร์ ให้พี่ให้น้อง
สถานะหนึ่งวัน
อืมผสมได้มาแล้วหนึ่งวันก็คือ
เมื่อวานนี่ละเนี่ยมาแรงเมื่อวานนี่ซ้ำนี่ละ
เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วพ่อควายนี่
หนึ่งตัว
โอ้ได้ลูกมาแล้วหนึ่งโตเด้อพี่น้อง
แมนเบิ่งตาเพิ่นเนี่ย
เอาเอาเบิ่งบัดนี้ครับผม
เอาอัตลักษณ์เพิ่นมาเบิ่งอัตลักษณ์เด้อพี่น้องตากะแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้อง
แต้มจำเด้อพี่น้องนี่ล่ะ
เอา เอกลักษณ์ของเพิ่นคือหม่องไหนพ่อ
นี่หูงอน
โอ้ปลายหูนี่งอนเลยเด้อพี่น้อง
หูงอนฟอนไปทางลำอยู่
โอ้สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทันกับผู้นั้นได้ได้ครับ
ว้าย ขวัญจอมมางามแต่อีแม่ต้น วะ
เบิ่งเด้อพี่น้องโอ
ขว้ญกะงาม
หักบิดเลยเด้อครับเด้อเอา
เฮ้ยถ้าข่อยท่าหอดน้ำมันง่าให้หมูเจ้า
ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง
<laughs> เอา
ถ่ายใหญ่ๆเด้อครับเด้อถ่ายใหญ่ๆ
เบิ่งเบิ่งดูซอกดูมุม เอาอ่องข้อเบิ่งไป ข่อยมักจะอ่องข้อคุ้ยตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอา ตาเตรียมแก็บจะเอายกเบิ่งอันนี้ปื๊ดพี่น้องเอ้ยผู้ใดทันผู้นั้นได้เด้อครับเด้อ
พูด ยกเท่าใดแห้งสูงบัดนี่
<laughs> ปาดพี่น้องกำไรหน้าหลังนะครับเด้อ
พูด กำไรสีข้างคุ้ยหายาก
กำไรหน้าหลัง
กำไรหน้าหลังยากเด้อพี่น้อง
เป็นควายสีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
สีดอกเล่า
ก็คือเพิ่นสูงหลายปานใดล่ะครับ
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกลบเด้อพี่น้อง
แมนขนตางอนฟอนอ้วน
อ้าตัว
หูงอนฟอนลำ
<laughs> งามเด้อพี่น้องเด้อบ่ขี้ลายเด้อควายครับตัวจริงใหญ่กว่าในคลิปในรูปเด้อครับ
เป็นแม่บอกได้สบายได้อพี่น้องเด้อว่าคิดว่ามันสิ นิ่งขนาดเลยวันต่อไป
อืม
อ่า
ตอน
ตอนผสมนี่มูเจ้าเบิ้งคลิปว่ามีคลิปการผสมพันธุ์ให้พร้อม
อ่า โอ้ ถ้าบ่แน่ใจก็คือทักมาต่างหากเนาะ มาเบิ่งคลิป ขอเบิ่งคลิปเบิ่งหยัง
แม่น ถูกต้อง
จากทาง
มีคลิปการผสมพันธุ์ในต่างหากที่พ่อใหญ่ไก่นี่
อืม ครับผม
ให้มันแก็บใจมูเจ้า
อืม
อ่า
เอา เอาเบิ่งก่อนนี่ครับ
อ่ะ
นี่เด้อ นี่เด้อโตพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ หาลางคนพี่น้องว่านี่บ่ฮู้จักเนาะ
แม่น
เออ เบิ่มจูเนียร์นี่คือตัวใด นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง
นี่
นี่เด้อครับ เบิ่มจูเนียร์เป็นลูกของเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ
ลูกบักเบิ่มพันล้านที่ชื่อพ่อใหญ่ไก่เสื่องกับมือ
ครับผลงาน นี่เด้อครับเด้อเซิงกับมือเด้อครับเด้อนี่เด้อพอพอไกลนะครับนะ
อ่าเสื่องกับมือ นั่นเห็นบ่ข่อยบ่ได้ตัว
ก็คือเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน ผลงานเพิ่นนี่ก็มีตั้งแต่โตเด็ดๆเด้อพี่น้อง โตงามๆเด้อครับเด้อ
ขวนหาบเพชรหาบพ้อยก็มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งไทยเนี่ยล่ะ
เอาเบิ่งท้ายครับบัดนี้ ท้ายก็ดีเด้อพี่น้อง หางก็หลายเด้อครับเด้อ
เออบอกว่าไทยเล็บไทยหยังให้มันดีๆแน่ว่าท่านว่า
อืมพี่น้องเพิ่นว่าเบิ่งเล็บเบิ่งนี่เนาะเอาบาดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
เออเบิ่งเล็บเบิ่งหน้าเบิ่งหลังให้เพิ่นแน่ยายมันเป็นเล็บเป็ดเห็นไหม
อืม
นั่นเล็บดีปานใดคั่น
ตัวนี้ก็คือเล็บดีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ
เล็บ้ดีเล็บงามครับผมนะ
ยปุ่นม่นมึงครึ่งอยู่น่ะ
กีบเล็บกีบเท้าดี
เฮ้ยเนาะ
ขวัญจับดีเด้อพี่น้อง
มึงเนี่ย
ขวัญจับตรงขาเลยครับ
ขวัญหาบเพชรหาบพ้อย
เบิ่งเด้อพี่น้อง
หาบเงินหาบทองนั่นล่ะข่อยแปลงไปซิ
ป๊าดเบิ่งลักษณะ
เอ้า
อ่า
กล้องกล้องท่านไก่เจ้าก็มีตัวอีเมียต้น ตาเจ้าแม่งกะเบี้ยเจ้าก็มีตัวนี้
ป๊าดโธ่พี่น้องหน้าเขางามเด้อพี่น้องเด้อกล้องส่องทางไกลสองอันพุ่นตัวนี้
เออ ขวัญทัดมาหลอกมาล่าหูงอนฟ้อนลาม
ก็คือ รับประกันตำหนิเนาะพ่อเนาะ
กับนี้ตีก้นบ่มีดอก
เอาเปิดราคาไปหลายปานใดครับผม
เจ็ดเก้า
เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าเด้อพี่น้อง
เจ็ดเก้าคะแนนได้พี่น้องเด้อกินข้างมา
อ่า เจ็ดสิบเก้าคะแนน
ยั่งบ่ยั่งเด้อ
ก็คือพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะ ติดบ่ติดพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะ
แมน
แต่ว่าพอเพิ่นว่าเพิ่นก็คิดว่ามันสิติดอยู่ดอก
นิ่งดีขนาดเลยมันต่อไป
อืมเพราะว่าควายตัวนี้มาเลี้ยงแตะกอนสงกรานต์เนาะนี่สาม
ตาก่อนสงกรานต์พูน
มีอยู่สามตัวมาเลี้ยงไว้แตะกอนสงกรานต์แต่ว่าเพิ่นขึ้นสองตัวก็เลยได้ผสมไว้เนาะอีก
ไปจัดการเลยผู้เจ้าไปจับสัตว์ยากหลายหมด
อืม
จักสิขึ้นน้ำใดมันอยู่กับข่อยข่อยเบิ่งอยู่อยู่เมื่อข่อยเมียนเลยจัดการให้ดอกหนึ่งสบายโกเลย
เอาไปนี่ เอา เอาทวนให้เพิ่นได้พ่อ เอามา
ร้อยสามสิบห้าบวกลบสูงเจ็ด
สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกลบ
สูง ร้อยสามสิบห้าบวกลบเปิดเจ็ดเก้า
เปิดเจ็ดสิบเก้าคะแนนได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
หนึ่งตัว
ตอนนี้ก็คือ
ตัวที่สองค่าทองหนึ่งวัน
ผสมไปแล้วเอา เอาบานนี้เอา
หามันติดมาแต่ว่าข่อยคิดว่ามันติดติดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ครับเอา เอาตัวต่อไปเนาะครับเนาะ
เอา เอาเอาตัวต่อไปเอาละเอาไปเมียน โอ้ยมาเหมือนเลี้ยวให้
งามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดท่านก็ได้เด้อครับเด้อ เบิ่งรถพี่น้อง ตัวใหญ่เด้อครับเด้อ ใหญ่ๆยาวๆสีดอกเหล้าครับผม
มา
อ่ะ มาเบิ่งกันที่ตัวที่สองเนาะครับเนาะ
อ่า
อ่ะ ตัวที่สองครับผม
ตัวนี้ก็ข้อเกี่ยวกันครับตัวนั้นละพี่น้องเอ้ยสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ตัวนี้ก็สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
สถานะขึ้นพร้อมกัน
อ๋อสถานะเพิ่นผสมพร้อมกันวันนี้เนาะ
หนึ่งวันครบรอบสร้างซ้ำนี่ละหมู่บ้านนี่
แม่นครับ ผสมพร้อมกัน
แต่ว่าตัวนี้สร้างอุดรนี่บัดนี้พี่น้อง
โอ้ ตัวนี้ผสมสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
มีมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวตาแต้ม
อืมตัวนี้มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเด้อครับ โอ้ตัวนี้
แก้มจ้ำอยู่พี่น้องกล้องเจ้ามีบอยแม่ต้นโอ้
ก็คือว่าตาแต้มแก้มจ้ำโอ้กล้องสองอันเด้อพี่น้องเด้อ
ยกล้องเจ้าก็มี เออเออ
ขวัญทัดมาล่าก็มีเด้อตัวนี้ครับผมขวัญทัด
ขวัญขวัญทัดมาล่านั่นเห็นบ่
ครับผมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
นั่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งนี่ขวัญทัดมาล่าหูงอนจักหน่อยอยู่ไปหาไปฟ้อนไปล่ำอยู่เจ้า
ขวัญทัดเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญทัด อ่าทรงหูอยาก เอา โอ้เป็นควายตาตาช้างเนาะตา
คุ้ยตาสั่งเบ้าตามันเห็นบ่นี่นี่เบ้าตามันเออยังไง
อืมตา เบ้าตาช้างเป็นตาเลี้ยงง่ายเนาะครับ อ่องข้อก็สองอ่องใหญ่ๆเด้อครับเด้อเอาเบิ่ง
ฝากเล็กน้อยผู้เฒ่าเลี้ยงไว้ข่อยเปลี่ยนเข้าให้หมูเจ้าได้พี่น้องฝากไอ้ตะกรุดยางโกสุริโยบ้านพา
อืม ใส่ฮอดตะกรุดให้เนาะเอาเบิ่งอ่องข้อเพิ่นพี่น้องบัดนี้อ่องข้อเนาะเบิ่งหน้าเอิกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่องคอ กำไลสี่ขาคือกัน
ป๊าดหน้าเอิกย่อนๆย่านๆเด้อพี่น้อง
ข่อยคัดสรรมาคักกระดอกกระเดีย
เอาเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าเด้อพี่น้องเด้อบานนี่เอา
เออเบิ่ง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 เออ
เออกีบเล็บกีบเท้าเด้อครับเด้อเบิ่งกำไลมีเบิดเด้อครับเด้อหน้าหลัง
เออ บ่แม่นเล็บเป็ดดอกเล็บเป็ดข่อยคานมาแต่งบ่มีให้แต่งดอกข่อยคานแต่ง เออ
ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องสายอ่างเด้อครับเด้อ
เป็นสายอ่าง กล้วยตัวนี้สายอ่างเด้อพี่น้องเด้อ
สายอ่างได้ลูกมาแล้วจักตัวก็พอ
หนึ่งตัว
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
ดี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 กล้วย
ป๊าดตัวอ่างครับ
ดีสุดตัวละกล้วยข่อย
เบิ่ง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 ดากเบิ่งก้นเด้อครับเด้อ
ใช่
นี่เด้อครับเด้อหีเพิ่นยังยังอยากบวมแหน่จักหน่อยเนาะก็คือเฮาผสมเพิ่งผสมเมื่อวานนี่เนาะครับ
แมนแมนแมน แมนแมนแมนมันท่านได้ลงดอกจังน้อยพุ่นละ
ครับสมสร้างอุดรเด้อครับเด้อตัวนี้
สางอุดร
ให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับเด้อ
สูงร้อยสามสิบห้าบอกลบไปเด้อพี่น้องเด้อ
อืมสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกลบไว้เนาะครับ
อ่า เปิดราคา
ราคาเดี๋ยวพอ
เจ็ดเก้าเหมือนกัน
โอ้ราคาเจ็ดสิบเก้าคือกันเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องเอาไปล่อเอาไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะ
<laughs> ข่อยจัง อ่าแมนแมน
ก็คือ
ตัวนี้ก็นิ่งดีมีคลิปวิดีโอ
อืมมีคลิปตรวจคือกันเนาะครับเนาะ
ตรวจให้พร้อมหมอบอยล่ะเป็นคนตรวจให้ข่อย
เออมีคลิปตรวจคลิปผสมครับผม
เออ
เออถ้าบ่ขึ้นเฮาก็บ่ได้ผสมไอ้นั่นเนาะก็ย้อนว่ามันขึ้นเนาะครับเนาะ
แมนข่อยว่าโป้งเดียวจอดเลยล่ะนี่หมูนี่มันนิ่งเออ
มันนิ่งโอ้หางหางดีเด้อพี่น้อง
กล้วยนิ่งนี่มันคือแบบว่ามันพร้อมผสม
เงาเงาหางเพิ่นคือดีแต่เนาะพ่อ
อ่ามาล่ะมา ฮะ
หางเพิ่นคือดีแท้กล้วยตัวนี้แหม
เฮ้ ยเราหางมา
ป๊าดเบิ่งหางเด้อพี่น้อง
เอ๊ะ หางเป็นปุ่มเป็นพวก
หางเป็นพัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
จัดกัน คือสองตัวนี่
โอ้หางแม่พี่น้อง
ข่อยก็สิลดราคาให้หมู่เจ้าอยู่เด้อพี่น้องมันคอกเดียวกัน
โอ้ถ้าเอาเป็นคู่นี่ก็สิลดราคาให้อีกหลายเนาะพ่อเนาะ
ว้ายก็ซื้อยาสีฟันแพ็คคู่เนาะเอา
<laughs>
ฮะ
โอ้เพิ่นอยากตื่นกล้องแหน่เนาะครับผมตื่นกล้องแหน่
แมนแมนกล้วยไหม เออเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนจอมให้ไหมนี่แต่ว่า
อืมเอา ก็คือมาเลี้ยงทาพี่ทาน้องตั้งแต่พุ่นละเนาะแต่ก่อนสงกรานต์พุ่นละเนาะ
ว้ายจนเมื่อคืนก็ข่อยข่อยก็
เออจนมาขึ้นจนได้ผสมให้เนาะครับเนาะ
ข่อยก็จัดการเลยดอกหนึ่งจูสั่งมั่งเลยบัด
อืม หาลางคนเขาเจ้าเพิ่นว่าเออ ผสมให้แหน่เฮาจับสัตว์บ่เป็นก็มีเนาะครับเนาะผู้ลางคนเขาเจ้าก็เออจับสัตว์บ่เป็นจังซี่
แมนแมนแมน อันนี้เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนพ่อใหญ่ไก่เลย
เบิ่งเด้อพี่น้องหางไหมครับโอ้
เออ
ยหางไหมครับพี่น้อง
เออ เรียบร้อยโรงเรียนพ่อใหญ่ไก่
<laughs>
ให้ดอกหนึ่ง
โอ้เป็นควายที่แม่อ่างดี
อยู่สั่งมั่งกินยาห้าวพวดพวดบัดนี้
<laughs>
ได้เพิ่นได้ของมันแล้วเรียบร้อยเลยวะ
อ่า เอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใด
เอาผักเก่าจะได้ไหมนี่มาช่อนี่โอ้ย
เอาไปรุ่นเอา สร้างสร้าง
นี่
นี่เด้อหาลางคนบ่ฮู้จักดิพี่น้องว่าช้างอุดรเป็นโตจังใด่
นั่นแหละ นี สร้างอุดร
นี่เด้อครับเด้อช้างอุดรครับผมพ่อพันธุ์ระดับแกรนด์แชมป์เด้อครับเด้อ
นี่ นี่แกนแคมเบิด
อ่านี่เด้อนี่ที่ผสม
ของพ่อใหญ่ไก่ใบบุญ
ของพ่อไก่เองนะครับเด้อนี่ขอกพ่อไก่นะครับเด้อ
อ๋อ ข่อยเสื่องมากับมือข่อยนี่แหละคุ้ยจนมาล่ะมามาเอามาทอดทานเนี่ย
อ่า เอาทวนให้พี่น้องนะครับบัดนี้
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
อ่าร้อยสามสิบห้าบวกลบ
อ่า แมนเปิดไว้เจ็ดเก้า
เปิดไว้ในราคาเจ็ดสิบเก้า
ราคาเดียวกันกับแอนสีดอกเท่าเด้อ
โอ้ราคาเดียวกันกับแม่ที่หนึ่งเนาะครับนี่นี่นี่คือแม่ที่สองครับผม
แมนแมนแมนกับแม่ เอออ่ะแต่เด้อพี่น้องมันสิคำก่อนมันสิเต้ไฟใส่กันอีก
เอา มานี่ มันจีคำ <laughs> เอา
มา
มักตัวใดกับกิ้งก้างกันเข้ามาพี่น้อง
อ้าวกินกลางเด้อเป้าเอา ข่อยบอกเอฟซีข่อยอยู่บ่เกินทุ่มหนึงอ่ะบานเย็นเลยเบิ่งได้หลายได้มักตัวใดก็จังพิจารณาเอา
ของดีๆงามๆ <laughs> โอ้ยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเด้อพี่น้องเด้อจักเว้าถูกบ่ถูกเด้อเว้าสับหน้าสับหลังอยู่เด้อครับก็คือยากตั้งแต่พู้นล่ะแต่ก่อนสงกรานต์พู้นล่ะครับ มื้อนี้ก็ก็คือว่าได้โอกาสดีเนาะคือควายได้ผสมเมื่อวานนี่สองตัวก็เลยเอามาเปิดราคาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอ้า
เอ้ตัวนี้เบิ่งรถถังบัดนี่
เอานี่แม่รถถังใหญ่ๆเนาะครับบัดนี้
บานเย็นเอ้ยเบิ่งเด้อบานเย็นเอ้ยนี่เบิ่งรถนี่
อืม โอ้แม่รถถังใหญ่ๆนี่
ตันเมื่อเกิดละเสาะแสวงหาตาเจ้ากาแต
เอาเอาเบิ่งตาก็ดูพี่น้อง
้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำบ่ครับ
แก้ม เจ้ากาจำบ้
โอ
่
ตาแต้มเด้อพี่น้องเด้อ่แก้มจ้ำอยู่
จำอยู เออ
เอาเอาเบิ่ง
อ่องทองทั้งไก่เบ้าตาสร้างอีกแล้วขั้วตัวนี้
หมุนเบ้าตาสร้างทรง
กระดานเขาไงเงาเขาไง เฮ้ย
ทรงเขาเปิดเปิดดีเนาะเขาเขาเพิ่นนี่
เปิดดีเปิดดี
เขางามดีเนาะพี่น้อง
งามดีเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอาเบิ่งช่วงไหนครับอัน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอิกใหญ่ๆนะครับเด้อ
อ่องข้อกับสองอ่องถุงน่องเขา อ่ะกำไรเพิ่นก็ขาดอยู่
เอากีบเล็บ กีบเล็บกีบเท้านี่ก็ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายเนาะเออก็
ว้ายมันก็พอไปพอมานั่นล่ะ
อืมพอไปพอมาเฮาบ่ได้แต่งเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้แต่งอืม
แม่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 อย่าไปหาแต่งเพิ่น
เฮาบ่ได้แต่งบ่ได้นั่นอืมหาลางคนถ้าเออถ้ามักแบบม่นๆอีหลีมันก็แต่งได้ของแนวหมู่นี้เฮาก็แต่งได้แต่ว่าเฮาบ่แต่งเด้อพี่น้อง
แม่แม่แม่ เออ หนังเตเรียบเรียบตัวนี้ตรวจผู้ลูกร่างไทยให้ผ่านชัยเดชอีก้คือเก่า
โอ ตัวนี้คือตรวจมดลูกรังไข่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
แมนแมนแมนให้หมู่เจ้าไปสัตว์ไปเสื่องเอามันบ่ไทยขึ้นเนาะกล้วยออกมาคนละหม่อง
ก็คือ อ๋อ
แต่ว่าสองตัวมันคอกเดียวกัน
ก็ ก็คือว่าสถานะเพิ่นนี่ท้องว่าง
ห้องบ้างให้หมู่เจ้าไปเสื่องเอาหาตัวดีๆใช่
ท้องว่างอ๋อตรวจรังไข่มดลูกให้แล้วให้พี่น้องเอาไปจับสัตว์เอาตัวนี้
จับสัตว์เอาหาหมอดีๆมาจับเวลาเวลาเพิ่นสิเสื่องให้ให้มันได้
ห้วย ถ้า ถ้าแม่นขึ้นพร้อมกันแม่นนำพร้อมกันตัวเมื่อวานนี่
ว้ายก็สิรีร้อยอีหยังเนาะ
<laughs> เพิ่นเพิ่นบ่ได้เป็นสัตว์เด้อพี่น้องก็เลยบ่ได้ผสมเนาะตัวนี้
ร้อย ร้อยละเก้าสิบพ่อใหญ่ไก่ขันตัวดีๆเนี่ยเสื่องไว้ให้ข่อยเลยเพิ่นว่าดิ
แม่นครับเอ้าเฮาเบิ่งท้ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น
เออเพราะว่าข่อยมันจับสัตว์เก่งอะนะนี่ข่อยก็จับสัตว์ทุกมือเนาะ
ป๊าดเบิ่งเงาท้ายเด้อพี่น้องเงาท้ายเงาหาง
เออ นี่ละสัตว์ว่าคว้าคว้าปลาดูไทยมาบักเบือตัด <laughs> ตันเมื่อเกือกพี่น้องเอ้ยเอาไปเป็นแม่บอก
หางงามเด้อพี่น้อง
เอาสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
โอ้สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
ถึงยังสี่แล้วค่าตาภาคอะ
<laughs> แต่เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วพ่อ
นะหนึ่งตัว
โอ้ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
แมน
ราคาเด้พ่อ
แปดสิบห้าคะแนน
โอ้แปดหมื่นห้า
แมนเพิ่นไงเพิ่นสูงกว่ากันอยู่
ป๊า ดโธ่พี่น้องผู้ใดทันตัวนี้คือว่า เป็นแม่บอกประจำคอกเลยครับ
เปิดอยู่ในสนามก็เจ้าเกษียณอัพคุณละไป
โอ้ยควายเงินแสนผมว่าไปเปรียบเทียบเบิ่งผมว่ามันก็บ่โตปานนี้นะ
เอ
เงินแสนก็ได้แต่ว่าก็แล้วแต่เขาเจ้าเนาะ
อให้เพิ่น ให้เพิ่นเปิดเป็นรถราคาอยู่กับหมู่เฮาเฮาบ่ซื้อเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ขายเท่านั้นล่ะ
อ่า ราคาก็ แม่นเนาะครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นอยู่กับพี่น้องเด้อพี่น้องเพราะว่าเราก็มีแค่หน้าที่ตั้งราคาไว้ให้พี่น้องเนาะ
<laughs> ไป ไปอยู่กับเพิ่นเด้อล่ะหญ้าพอใกล้เบิดแล้วเพราะว่า
ป๊าดมารู้แต่ละพ่อเบิ่งนี่ล่ะปากใหญ่
เฮ้ยฝากเด็กน้อยผู้เฒ่าเลี้ยงไว้ตัวเนาะ จังได๋ยังฝนตกบึ้มบั่มบึ้มบั่มอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เป็นแต่ใจให้ดิเดี๋ยวนี้เว้ย
โอ้งามเด้อพี่น้องงามงามงามแสงเพิ่นก็อยากอยากเบิดแหน่แล้วล่ะเนาะเพราะว่า
งามงามงาม เอาไปกินหญ้าซอยข่อยแล้วพี่น้องเอ้ยหญ้าข่อยเบิดแล้ว
มันก็อยากค่ำแหน่แล้วเนาะครับเนาะก็แสงก็เริ่มนั่นแล้วครับกำไรหน้าหลังมีเด้อครับเด้อ
กำไรหน้าหลังกันนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยหลังปูเอิดเกิด
บ่มีบุ้มครับผม
พอได้กินหัวหอกหานดอกพี่น้องมันกินหญ้าดี
หญ้าธรรมชาติ
กินหญ้าดีอัศจรรย์กล้วยตัวนี้
ครับ
ห้าวหญ้าข้าข่อยพวดพวดข่อยมีแต่หญ้าข้าน้ำพันต่อคันแท้ข่อยว่า แต่พ่อเจ้ามันเป็นเนี่ยเป็นหนังน่ะสนดอกคิดว่า
นี่คือธรรมชาติเนาะเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้ใส่หัวเอาอาหารเนาะครับเนาะ
เออห่วยเขาก็เลี้ยงธรรมชาติ เข้าเข้านี่บ่แม่นมาน้ำเขาที่ข่อยมาเปลี่ยนใหม่ให้เบิดพี่น้องนี่เห็นบ่นี่
อืม ให้มาเปลี่ยนให้ใหม่เด้อมาถักตะกรุดให้เนาะลงฮอดคาถาไว้ให้เนาะพี่น้อง
เอ้ ยคาถามหารวยหมู่เจ้ารู้จักบ่นี่
อืมคาถามหารวย
กระดิ่งนี่ผู้ใดซื้อข่อยก็แถมให้เบิดข่อยบ่
อืม เอาเสียเด้อครับพอนี่เสียเด้อครับอ้าว่
เสีย นี
นี่ก็เสียคอกพ่อไก่คือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง
นี่ เออเมื่อนี่สมบัติเอ้ยพอส่งไปโตเด้อทางไปรษณีย์แล้ว
เอาผู้ใดที่
เมื่อนั้นลืมไปให้กา
ที่ลืมเอาให้เพิ่นก็ส่งไปให้อยู่เด้อครับเด้อ
เออเอาสั่นละเด้อสูงร้อยสามเจ็ดบวกลบเปิดไป
เอา
แปดสิบห้าคะแนนได้อพี่น้องฟ้าวกิ่งกลางมา
สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเปิดไว้แปดสิบห้าคะแนน
อ่ะ แมนแมนแมนเป็นแต่เอาไปไปเลี้ยงไปยังโยพอยังไกลกับต่อได้คือเขา
หาลางคนพี่น้องทางไกลเพิ่นถามว่าพ่อมีราคานี่เรารวมส่งบ่มีรถรับส่งบ่
เออ เอา คันไก่นี่ก็ร่วมทรงพร้อม
อืมวันนี้ราคานี่เราเปิดให้ราคารวมส่ง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่น้ำมันพ่อใหญ่โอ้ยข่อยบ่อยากเว้าเลี้ยงนายกดอก
อืม
มันแพงหมูเจ้าก็เห็นใจหมูข่อย
ครับ
หมูข่อยก็เห็นใจเจ้าต่างคนต่างเห็นใจกันนะพี่น้องเอ้ย
แม่นต่างคนต่างเห็นใจกันเนาะบางเทื่อถ้ามันไกลกันแหน่เราก็เออลดได้อยู่ลดได้บ่หลายครับอืม
แม่นแม่น รถได้อยู่บ่หลายจังสิล่ะราคา
ครับผมก็คือราคาเราเปิดให้แบบในราคาเกษตรกรแล้วเนาะก็คือจับต้องได้
แม่น แม่นแม่นแม่นข่อยไปส่งเบิดอันน่ะพี่น้องเอ้ยไปส่ง
อ่าก็คือมีรถรับส่งรับส่งเบิด
ให้พี่น้องเลี้ยงข่อยบ่ได้เว้าหลายเมื่อแล้วข่อยคันปากข่อยที่ตาย <laughs> เอฟซีโทรมาเมื่อนี้ข่อยก็จะมามีแอร์แล้วพ่อใหญ่ไก่เจ้าคือนั่นลงยูทูบแต่โอ้ยยากหลายพี่น้องเอ้ยทั้ง
เอ อยากเนาะครับเนาะมันก็คือจั่งว่าล่ะยาก
เออทั้ง แม่นยากสงกรานต์นำ
ยากหลายอย่างบ่ว่าแต่สงกรานต์
สามตัวนี่มาก่อนสงกรานต์ที่พี่น้องนี่จังเลยมาขึ้นกับเจ้าของสองตัวก็จัดการเลยสบายเลยมันอยู่คิงนิ่งเลยบัดนี้กินหญ้าห้าวพวดๆเลยบัดนี้ อย่ารอแต่
เอาเราก็บ่มีหยังหลายเนาะบัดนี้
อ่ะแมท
อ่ะสุดท้ายนี้ก็เอาแมสครับผมแมสอย่าลืมเด้อพี่น้องอืม
แมท อย่าประมาทกาดอย่าตกไปเบิดทั่วประเทศไทยแล้ว
อันตรายเนาะโรคอันนี้ครับผม
แม่น ผู้ใหญ่มันก็พ่อปัวได้เด็กน้อยนี่มันปัวยากเด้อพี่น้องเอ้ยให้ระวังไว้ดีๆให้อย่าประมาทกาดอย่าตกคือ ทางรัฐบาลเพิ่นน่ะว่าอ่ะ แต่เด้อพี่น้องติดตามช่องใบบุญชาแนลเด้อช่องพ่อไก่ซ้ำสูงงำ
ครับเอาหลังจากที่เราบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งมามาหลายมื้อเนาะอ่ะ
อืม แม่น หลายมือหลายมือมันยาก
พี่น้องก็
อ่ะ
ถามหาเขามาอยู่บ่เซาเนาะเออเอฟ
โอ้ยจนว่าเมีย
ซี เอามื้อนี้ก็เบิ่งซะเด้อพี่น้องอ่ามักตัวใดก็กิ่งกลางครับผมเอาสุดท้ายนี้เราก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็ขอกล่าวคำว่า
เอาเฝ้าไปโหลดให้เพิ่นเบิ่ง ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ